ไปต่อที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมีการประกอบพิธีบวงสรวงกรมหลวงชุมพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดการจัดงานของดีภูเก็ตและงานปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณพลับพลาที่ประทับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยพลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามเป็นประธานในพิธีบวงสรวงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานของดีภูเก็ตและงานปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตลอดจนคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมในพิธี
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนวางพวงมาลาถวายบนพระพลาที่ประทับ จากนั้นนางรำได้รำถวายแด่พระบรมพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มีการโปรยข้าวตอกดอกไม้กล่าวคำอำลาเครื่องบวงสรวงเป็นอันเสร็จพิธีครับ